ถึงแม้ว่าตัวผมจะอด ผมต้องเอาเงินให้เขาก่อนเพราะเขาลำบากผมก็ลำบากแต่ผมต้องแบ่งนิดแบ่งน้อย แบ่งกันกินไปครับ เพราะว่าผมรับไม่ได้ครับพี่ก็เลยจะบอกพวกพี่ว่า พวกผมก็ยังมีความลำบากอยู่แล้วก็อย่าบอกกับพี่สะใภ้นะว่าพวกผมขอเป็นกำลังใจให้พี่เสมอต้นเสมอปลาย นะครับแล้วก็ขอให้พี่ทำงานนี้ต่อไปแล้วก็พวกกาเขาบอกว่าเดี๋ยวก็มีโอกาสเขาจะขอบคุณพี่กันทุกคน และตรงนี้อยากบอกให้พวกมวลชนทั่วโลกรู้นะว่าไอ้สันดานคนนี้ พวกท่านคอยดูแล้วกันว่า มันจะได้รับผลกรรมที่มันได้ทำครับแต่ว่าผมอยากให้พี่สะใภ้พูดเรื่องถึงมันด้วยเพราะว่ามันคนนี้แหละที่เห็นกาบอกว่ามันเอาเงินไปแจกกาที่อุบล ไปแจกการหลอดจริงๆอย่างที่บอกอ่ะแล้วก็ไปแจกขึ้นวิทยุ แจกที่เป็น 30,000 40,000 ครับพี่ผมได้ข่าววันนี้เองเขาโทรมาผมรับเป็นพี่ติ๋ม บอกจะช่วยคุยเราได้ เอาเงินไปแจกครับไปแจกเกือบหมด400,000นะครับไปแจกพวกกาไปแจกพวก นักร้องอะไรอย่างเงี้ย นี่มันใช่เหรอพี่ผมถามพวกประชาชนหน่อย ถามหน่อยนี้นี่มันใช่เหรอนี่มันเงินของพวกกูนะที่เขาเดือดร้อนกันเนี่ย
ค่ะ
ผมอยากถามพวกท่านแหละผมอยากถามพวกท่านแหละแล้วก็
ค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณแจ็ค ค่ะค่ะเอาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยทางเสียงทีมชาวบ้านเนี่ยนะคะทางโทษนะคะเว็บเสียงชาวบ้านเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะติดตามนะคะข่าวนะคะ แล้วก็ตามหาผู้ประสบเคราะห์กรรมทางการเมืองมานะคะเปิดใจเล่าความจริงผ่านเสียงนี้ไปยังพี่น้องที่เราฟังที่อยู่ทั่วโลกนะคะเพราะพวกเขาเหล่านี้ถูกลืมนะคะ ถูกลืมถูกนะคะถูกทอดทิ้งเพราะหลายๆท่านก็ที่มาพูดออกนะคะไม่ได้รับการช่วยเหลือจาก หน่วยงานองค์กรนะจากรัฐบาลเลยจากสสจากนปชเลยก็มีนะคะ สำหรับสสพรรคเพื่อไทยนะคะที่ท่านทำความดีได้ไปประกันตัวได้ ดูแลช่วยเหลือเขาเป็นบางท่านเราก็ต้องขอ ขอบคุณขอสรรเสริญท่านด้วยนะคะไม่ใช่ว่าพวกเราจะมาด่าแหลกว่าทุกคนนี่ไม่ดีหมดนะคะ คุณแจ๊คคะวันนี้เรามีเวลาจำกัดนะคะแล้วเราจะติดตามหามาอีกนะคะ
ผม
ก็
ก็อยากให้เขา
นะคะ ค่ะเข้าใจค่ะคุณแจ๊คฟังนะคะค่ะเข้าใจค่ะ
เคยเขาบอกไปว่า ทุกคน
ทีนี้นะคะดิฉันพูดพอออกอากาศตอนนี้เพราะเรายังออกอากาศอยู่ ไอสถานีอินเทอร์เน็ตเฮียมันจะทำเฮียเหี่ยวก็ช่างแม่มันนะสถานีไหนนะคะตอนนี้พวกเราเนี่ยเว็บนี้มันชาวบ้านเพื่อชาวบ้านนะคะคือตอนนี้เราจะนะคะเอาชาวบ้านจริงๆเอาผู้ที่ประสบเคราะห์กรรมจริงๆไม่ว่าจะเป็นกาดไม่ว่าจะเป็นมวลชนใครก็ช่างที่ได้รับผลกระทบจากการไปเรียกร้องหาคำว่าประชาธิปไตยและยังไม่ได้ความยุติธรรมถูกทอดทิ้งจากสังคมอยู่นี่นะคะเราจะนำเสนอนะคะคุณแจ็ค เพราะฉะนั้นไอเฮียนะคะวิทยุอินเทอร์เน็ตสถานีจะช่างแม่มันเหอะสถานีเรามันประชาชนเพื่อประชาชนเพราะฉะนั้นเสียเวลานะคะอย่าไปพูดถึงมันสถานีไหนช่างแม่มันเหอะที่ฉันก็พูดไม่เพราะนะคะก็ขอขอบคุณคุณแจ็คนะคะก็โอกาสหน้านะคะเราถ้าเรามีเวลานะคะ
ครับผม ครับ ครับ
เพราะว่าเว็บนี้ไม่ใช่ว่าเราต้องมาเอาออกอากาศเวลานี้ต้องมาทำยอดเรตติ้งไม่มีค่ะนอกจากพวกเรามีเวลาเรามานะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแจ็คแล้วก็ผู้ฟังที่รับฟังนะคะก็ขอบคุณคุณแจ็คมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม ขอบคุณพี่สะใภ้มากนะครับ
เอานะคะเสียงความจริงนะคะผ่านวิทยุอินเทอร์เน็ตนะคะก็ แม้นะคะสุดท้ายของรายการสะใภ้ก็ขอท้าไปหน่อยนะคะไหนๆนะคะสานต่อเรื่องไอ้เงินเยียวยาแล้วก็รวยไม่จริงไอ้ขบวนการแก๊ง18มงกุฎนี่นะคะ กลายไปกลายมาก็เราติดตามเรื่องเงินเยียวยานะคะ ตีแผ่ความจริงไอ้ขบวนการลิ้นเหลือบไหลที่มาหากินกับความทุกข์ของเหยื่อทางการเมืองเนี่ยหลายคนก็บอกว่าทำไมไปเล่นอีเมลคนเดียวเอ้าก็มึงเป็นคนรับเอกสารนี่หว่า และผู้ที่ประสบเคราะห์กรรมมาเนี่ยนะคะคนที่มึงรับเอกสารมึงเป็นคนที่ไปบอกเขาว่ามึงจะเอาเงินมาจ่ายเขาเนี่ยนะและหลายคนก็บอกว่าเอาคุณเมย์รับไปคุณเมย์รับไปมีการแจกเสื้อแดง EU เป็นไงล่ะคะ นะคะ แล้วก็ไอ้ก่อนหน้านั้นก็แดกกันจนอ่วมนะคะในวงการนปชนะคะคุณแม่ธิดาท้าวรเศรษฐ์ค่ะคุณแม่ค้างคาวผีค่ะนะคะข่าวว่าคุณก็แดกจนอ่วมเหมือนกันนะคะคุณธิดาท้าวรเศรษฐ์นะคะหลายๆตัวนะคะที่หากินบอกความทุกข์ของคนเสื้อแดงที่ปลุกเขาออกมานี่นะคะไม่ใช่ว่าพวกเราจะไม่ขุดค่ะขุดแน่นอนค่ะแต่ตอนนี้นะคะขอจัดเป็นรายบุคคลก่อนค่ะ ปรากฏว่าจะขุดแค่เรื่องเยียวยานะคะอมเงินเอาเงินทักษิณมาจ่ายมั่งไม่จ่ายมั่งเนี่ยถามว่ามึงรวยยังไงก็ตอบสะใภ้ไม่ได้นะคะก็ขอย้อนอีกสักหน่อยนะคะ การไปเยอรมันครั้งนี้ของนางแดงแจ๊ดก่อนที่จะไปฟินแลนด์ทางทีมงานเสียงชาวบ้านก็ติดตามข่าวเอ้าเอ๊ะทำไมไปลงดุสเซลดอร์ฟวะทำไมไม่ไปแถวเฟรงเฟิร์ตบ้านของผัว ไหนว่ายังอยู่กับผัวอยู่อ่ะ คนเรามีลูกมีผัวเป็นแหมอุตส่าห์คุยว่ามี3บริษัทมันก็ต้องกลับไปหาผัวสิเนาะไปตั้งฐานอยู่ตรงนั้นสิไหนไหนเป็น EU แล้วนี่ ปรากฏว่าไม่ไปเว้ยปรากฏว่าไปฟินแลนด์ไปหาไปไงล่ะคุณมนพ แหมงานของคุณน่ะที่ฉันไปเห็นแดงเถือกเลยทีนี้ ไอ้คนยุโรปก็ฝากส่งเสียงสำเนียงขามบอกไปเลยอย่าเอาชื่อคำว่าแดง EU ไปหากินอีกเลยกูไม่เอากับมึงแล้วรู้เช่นเห็นชาติแล้วมึงมาหากินกับพวกพี่น้องกูเป็นไงคะชัดไหมคะ คงอีกไม่นานนะคะสะใภ้กับทีมเสียงชาวบ้านจะได้มีโอกาสนะคะเชิญนะคะกลุ่มเนี้ยกลุ่มแดง EU คนที่เคยเป็นแดง EU กลุ่มแดงๆเนี่ยแถวยุโรปนี่แหละเดี๋ยวเขาจะมาเล่าความจริงผ่านวิทยุอินเทอร์เน็ตชาวบ้านนะคะเดี๋ยวก็ได้ฟังความจริงกันเรื่อยๆละค่ะนะคะความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย เป็นยังไงคะมาสร้างรักปักฐานอยู่ที่ประเทศไทยนะออกที่วแหมทำเป็นแหมออกคลิปมาโต้สะใภ้2คลิปกูบอกว่าเอาคลิปที่3มึงทำหน่อยสิเนี่ย เห็นตอนนี้หนีคนหัวซุกหัวซนเนี่ยเอ๊ะมีการนะคะมีคนมาฝากข่าวมานะว่าไอ้เงินก้อนสุดท้ายเนี่ยที่คุณแม่เมย์ให้ไว้นี่นะคะให้น้องเทมมี่เรฟเรสกับอีสหายสุดซอยไว้เนี่ยก่อนที่จะไปเยอรมันนั่นน่ะ ประกาศว่าจะไปแถลงที่ฟินแลนด์กับท่านทักษิณนะเนี่ยจะเอาท่านทักษิณมาออกคลิปด้วยในการเรื่องเงินเยียวยาปรากฏว่าคุณทักษิณไม่ทราบไปไหนนะคะแต่ว่า เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสะใภ้ขอแก้ข่าวนิดนึงเพราะว่าพูดเร็วไปหน่อยนะคะวันที่สะใภ้พูดน่ะนะคะคืนนั้นน่ะ คุณทักษิณน่ะไปทานข้าวที่ร้านเตรียม10ของคุณหน่อยนะคะที่คาร์ดิฟเนี่ยประเทศเวลส์ค่ะสะใภ้พูดเป็นสกอตแลนด์ต้องขออภัยด้วยนะคะรีบพูดไปหน่อยแต่ก็อยู่ในเขต United Kingdom นี่แหละค่ะในสหราชอาณาจักรนะคะ หลังจากนั้นก็ข่าวว่าคุณทักษิณเนี่ยไปเยอรมันนะคะแล้วก็ เราก็รออยู่ว่าคุณทักษิณนี่จะไปฟินแลนด์ไปแถลงข่าวกับแดงแจ๊สหรือเปล่าดิฉันก็มาคิดว่าป้าระดับทักษิณเนี่ย โดนลบเหลี่ยมขนาดนี้ยังจะไปแถลงอีกแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเขาเรียกว่าผีจับยัดอีกต่างหากหรือว่าสวรรค์มีตาฟ้าเปิดไม่รู้หรือเปล่านะคะ <laughs> กำนันแดงถูกยิงวันที่3อีเมก็ออกนอกวันที่3วันที่4ไอ้ยักษ์นี่โดนนะโดนถล่มเขาข่าวว่ามันไม่ใช่รถคว่ำธรรมดานะคะเขาว่ามีการไล่ล่าจนรถคว่ำเหรอฮะ ปรากฏว่าไอ้ยักษ์เนี่ยไปนอนสาหัสสาการข่าวว่าฟื้นแล้วนี่ นะฮะแล้วก่อนที่นะครับก่อนที่จะออกอีเมมันจะออกไปเยอรมันนั่นนะฮะเขาว่ามีเรื่องกันนะคะทะเลาะกันกับไอ้ยักษ์ด้วยนะคะ แล้วก็คุณหนูในบ้านสองคนเนี่ยคืออีเปิ้ลอีสหายสุดซอยผู้กำความลับของคุณแม่ไว้นี่นะคะแล้วก็อีออมนี่อีออมมีผัวเป็นตำรวจนี่อีนี่นะที่ทำบัญชี นะคะทะเลาะกับไอ้ยักษ์ด้วยนะถากถางไอ้ยักษ์สิ ยักษ์มันขอเบิกเงิน มึงจะบ้าอะไรนักหนามึงแค่เก็บขี้หมาให้แม่กูอ่ะให้1,000อ่ะไอ้ยักษ์น้อยอกน้อยใจนะคะเขาบอกมีเรื่องกันนะคะ กำนันแดงถูกยิงตายวันที่4ยักษ์โดนล่าเนี่ย แล้วก็ฟื้นมาแล้วเนี่ย อีออมเงินที่มึงไปศัลยกรรมหน้ามึงที่เชียงใหม่นะมึงเอามาจากไหน มันไม่ใช่เงินที่แม่มึงเอาไว้ให้จ่ายยักษ์ไม่ใช่เหรอค่ะอะไรอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนะก็แหมสะใภ้ก็ไม่รู้อะไรมาก็ต้องเล่าใช่ไหมคะ กูจะขุดเรื่องเงินเยียวยาโกงคนกลายเป็นว่าอีนี่เลี้ยงมือปืนไว้ในบ้านนี่มันยังไงครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย เลี้ยงมือปืนไว้ในบ้านได้ยังไงอะเนี่ยมันยังไงยังไงนะคะเนี่ยนะเดี๋ยวสะใภ้จะติดตามข่าวมาพูด เป็นยังไงหัวเราะเยาะกูอะ หาว่ากลัวข่าวโคมลอยเป็นไงล่ะ ออกมาอีกนะไอ้มานพมึงน่ะ เป็นไง ยุโรปเขาก็บอกมาแล้วว่าอย่ามาใช้ชื่อพวกยุโรปหากินเขาว่าพวกกูไม่เอากับมึงแล้ว นั่นเป็นไงมึงเนี่ย แทนที่จะใช้นะคะเยอรมันเป็นฐานในการติดต่อสื่อสาร เมอียูเนี่ยเป็นไงล่ะทีเนี้ยต้องไปเกาะอยู่กับไอ้มานพที่ฟินแลนด์นั่นน่ะตายตายคุณเมนะคะคุยซะใหญ่โต ใหญ่โตระโหฐานแม่สะใภ้ก็ อยากจะหัวเราะเป็นจังหวะหมอลำซิงเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงตึง เป็นไงคะฟังแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะกลับมาพบกันอีกนะคะเมื่อเวลาที่พวกเรามีโอกาสสำหรับวันนี้นะคะเสียงชาวบ้านนะคะจากวิทยุอินเทอร์เน็ตนะคะชาวบ้านเพื่อชาวบ้านประชาชนเพื่อประชาชนเว็บนี้นะคะบอกแล้วนะคะไม่ขอรับเงินบริจาคนะคะไม่ขอท่อน้ำเลี้ยงจากใคร สำหรับในกรณีที่นะคะมีนะคะผู้ที่ตกระกำลำบากผู้ประสบเคราะห์กรรมทางการเมืองได้มาพูดเสียงผ่านเว็บของพวกเราไปนะคะมีพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วโลกได้ติดต่อผ่านเว็บพวกเรามานะคะขอข้อมูลพวกเขาทางทีมงานจะสแกนก่อนนะคะก่อนที่พวกเราจะให้ข้อมูลนะคะก็คือคุณสามารถติดต่อไปถึงผู้ที่ประสบเคราะห์กรรมทางการเมืองนะคะเหยื่อทางการเมืองได้โดยตรงนะคะทางเว็บจะไม่ขอรับเงินผ่านเอาไปจ่ายนะคะดิฉันก็พูดตรงๆแบบนี้แหละค่ะนะคะขวานผ่าซากจูบไม่หวานแต่จริงใจนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอเอ่ยคำว่านะคะ